คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เรายังอยู่กับเรื่องราวหลอนๆของทหารที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในป่าอีกแล้วนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นบนภูเขาแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ซึ่งในตอนนั้นคล้ายกับว่า ทางเจ้าของเรื่องกับทหารจำนวนหนึ่ง จะต้องเข้าไปเก็บกู้ศพอยู่บนยอดเขา แต่แล้วหนึ่งในทหารที่ไปด้วยกัน ก็ไปทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำในป่า จนส่งผลให้บางสิ่งบางอย่างตามพวกเขาออกมา และหวังที่จะเอาชีวิตทุกคนในกลุ่มเลยก็ว่าได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ผมเตือนคุณแล้วก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตหยิบยกเอาประสบการณ์หลอนๆของหมวดนก ซึ่งเขาได้เล่าเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวดังกล่าว มันเป็นประสบการณ์ตรงของหมวดนุกเอง และถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันเกิดขึ้นในช่วงที่หมวดนุก ปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเขาจะประจำอยู่ที่หน่วยชก.ซึ่งจะเป็นหน่วยเฉพาะกิจที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ป่า โดยภารกิจในครั้งนั้น จะเป็นการไปตรวจศพและเก็บศพบนภูเขาแห่งหนึ่ง และพื้นที่บนเขาดังกล่าว มันจะมีทางออกอยู่แค่ทางเดียว และเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะอันตรายในระดับหนึ่ง การเดินทางขึ้นไปบนเขาดังกล่าวพวกเขาจะต้องเดินเท้าอย่างเดียว ซึ่งในการเดินทางครั้งนั้น จะต้องมีทหารพรานเป็นผู้นำทาง เพราะทหารพรานจะมีความชำนาญในการเดินป่า และจะรู้จักเส้นทางเป็นอย่างดี ราวกับว่าพวกเขาใช้ชีวิตกันอยู่ในป่าตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ในวันที่เกิดเรื่องช่วงประมาณสี่โมงเย็น ขณะที่พวกคุณนกกำลังจะเดินทางขึ้นเขาพี่ทหารพลานก็ซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเดินทาง และระยะเวลาที่จะต้องใช้ในการเดินทาง โดยการเดินขึ้นเขาครั้งนั้นพวกเขาจะต้องใช้เวลาทั้งหมดอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง และตามกำหนดการช่วงประมาณตีสามพวกเขาจะต้องเดินทางให้ถึงยอดแล้วช่วงหกโมงเช้าก็จะพากันเดินทางกลับลงมา เส้นทางในการเดินขึ้นเขาจะมีลักษณะคล้ายกับก้นหอย ที่จะต้องเดินวนขึ้นไปจนกว่าจะถึงยอด ลักษณะทางภูมิศาสตร์จะเป็นหน้าผาเสียซะส่วนใหญ่ และหน้าผาเหล่านั้นจะเป็นพื้นที่ที่โจรมายิงคนแล้วก็โยนศพทิ้งเอาไว้ตามพื้นที่บริเวณนั้น ทำให้ชาวบ้านที่มาหาของป่าจะพบเห็นศพจำนวนมากในพื้นที่บริเวณป่าดังกล่าว เวลาประมาณสองทุ่ม หลังจากที่กลุ่มของหมวดนุกเดินขึ้นเขามาได้ช่วงหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์พายุเข้าจนส่งผลให้เดินทางต่อไม่ได้ พี่ทหารพลานจึงบอกกับพวกเขาว่าคืนนี้เราคงจะต้องพักกันที่นี่แต่ห้ามนอนกันที่พื้นนะ คือหมวดนุกบอกว่าปกติพวกเขาจะเดินกันอย่างเดียวไม่แวะนอนแต่คืนนั้นฝนมันตกหนักมากจึงทำให้ทุกคนต้องผูกเปลนอนและจัดเวรยามกะละสองคนในการเข้าเวร พอถึงเวลาอาหาร ข้าวที่แต่ละคนนำขึ้นมาทานก็จะห่อด้วยใบตองที่ใช้ไม้ตอกมัด และตามความเชื่อแล้วหากไปที่ไหนเวลาทานข้าวก็จะต้องโยนข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเสมอ ซึ่งตอนนั้นพี่ทหารพลานก็บอกให้ทหารทุกนายโยนข้าวลงบนพื้นบริเวณนั้นประมาณหนึ่งปั้นซึ่งหมวดนุกและทหารก็พากันทำตามที่พี่ทหารพลานเขาบอกนะครับ ก่อนที่พี่ทหารพลานจะเอ่ยขึ้นมาว่าถ้าหากคืนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ให้มารวมกันที่กลองไฟห้ามวิ่งเข้าแนวเด็ดขาด ซึ่งคำว่าแนวเนี่ยหมวดนุกเขาก็อธิบายว่าเวลาที่ทหารหยุดพักแรมพวกเขาจะต้องทำแนวป้องกันและให้คนที่เข้าเวรคอยประจำอยู่ที่ตรงหน้าด่าน ส่วนคำว่าไม่ต้องเข้าแนวก็คือให้แต่ละคนนอนอยู่ที่เปลใครเปลมัน แล้วพี่ทหารพลานเขาก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าผมเตือนพวกคุณแล้วนะให้เชื่อกันด้วย หลังจากที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้วช่วงราวๆตีหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัดของผืนป่า หมวดนุกก็ได้ยินเสียงทหารคนหนึ่งตะโกนว่าช่วยด้วย ซึ่งเสียงดังกล่าวมันเป็นเสียงตะโกนแบบสุดเสียงเลยก็ว่าได้ เขาลุกออกจากเปลของตัวเองแล้วรีบวิ่งไปสำรวจที่เปลของทหารคนนั้น แต่เขากลับพบว่าทหารคนนั้นดันนอนนิ่งเงียบไม่ไหวติงอะไร จนทำให้ทหารที่เหลือต้องช่วยกันเข้ามาปลุกทหารคนนั้นแต่ไม่ว่าจะเขย่าร่างของทหารคนนั้นแรงแค่ไหนก็ตาม กลับไม่มีทีท่าว่าเขาจะตื่นขึ้นมาสักที ในระหว่างนั้นพี่ทหารพรานก็กลับมาจากการเดินตรวจแนวพอดีนะครับ พอได้ยินเสียงพวกหมวดนุกก็เลยรีบวิ่งเข้ามาดูที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น หมวดนุกตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ให้พี่แกฟังประมาณว่า น้องทหารคนนี้อยู่ดีๆเขาก็ละเมอขึ้นมาแล้วพอปลุกเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมตื่นสักที เมื่อพี่ทหารพรานได้ยินแบบนั้นพี่แกก็บอกให้ทุกคนถอยออกไปก่อน แล้วหมวดนุกก็เห็นพี่แกใช้กิ่งไม้ที่หักออกมาเป็นสามงาม ขีดกรอบสี่เหลี่ยมลงบนพื้นก่อนที่จะให้ทุกคนรวมถึงตัวพี่แกด้วยเข้าไปนั่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ขีดเอาไว้ แล้วพี่ทหารพรานก็ใช้ห่อข้าวที่ยังไม่ได้ทาน โยนออกไปนอกกรอบสี่เหลี่ยมดังกล่าวแล้วก็สวดคาถาอะไรสักอย่างขึ้นมาเป็นภาษายาวี หลังจากที่สวดจบ พี่ทหารพรานก็หันมาบอกทหารทุกนายว่าไม่ต้องเดินตามออกมานะให้นั่งอยู่ในนี่เท่านั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วทันใดนั้นพี่แกก็เดินข้ามร่างของน้องทหารที่นอนไม่ได้สติอยู่ในเปลไป พร้อมกับพนมมือขึ้นมา ก่อนที่หมวดนุกจะเห็นว่าพี่ทหารพรานหยิบดินขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วเอามาวางไว้ที่หน้าผากของน้องทหารคนนั้น และเพียงไม่นาน ทหารที่นอนหมดสติอยู่เมื่อครู่ก็ได้สติตื่นขึ้นมาทันที ด้วยความสงสัยหมวดนุกก็เข้าไปสอบถามทหารคนนั้นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น น้องทหารคนนั้นจึงเล่าให้ฟังประมาณว่าเขาฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาดีสวมชุดมาลายูมาเรียกเขาให้เดินตามเธอออกไป โดยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทานข้าวทานน้ำที่บ้าน แล้วพอเขาเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปถึงบ้าน เมื่อเข้าไปภายในบ้านของเธอ กลับพบว่าข้างในบ้านมีแต่โครงกระดูกเต็มไปหมด แล้วผู้หญิงสวยๆคนนั้นก็แปลเปลี่ยนเป็นดวงไฟสีเขียวๆ พอได้ยินแบบนั้นพี่ทหารพรานก็ถามขึ้นมานะครับ ว่าก่อนนอนเองได้ไปทำอะไรมา น้องทหารคนนั้นจึงยอมสารภาพออกมาว่า ช่วงที่ทานข้าวเสร็จเขาเอาอาหารที่ทานไม่หมดขยำรวมกันแล้วเอาไปทิ้ง พร้อมกับปัสสาวะใส่กระทงใบตองที่ใช้ใส่อาหาร ซึ่งหมวดนุกเล่าว่าตามความเชื่อแล้วการทานข้าวในป่าเขาจะไม่ให้ทานเหลือเพราะถ้าหากว่าเราทานเหลือแล้วนำอาหารไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่ง มันอาจจะเป็นการเชื้อเชิญให้สัมภเวสีหรืออะไรก็ตามแต่มาทานต่อและอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างที่มาทานอาหารเหล่านั้นเขาสามารถสื่อสารกับเราได้นั่นเองครับ ช่วงหัวรุ่งตอนประมาณตีสี่พี่ทหารพรานเห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกให้ทุกคนเก็บสัมภาระทั้งหมดแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกันต่อ จนกระทั่งเวลาประมาณหกโมงเช้าพวกเขาก็เดินมาถึงยอดเขา โดยลักษณะทางภูมิศาสตร์บนยอดมันจะเป็นแอ่งเหมือนกับปล่องภูเขาไฟโดยปากปล่องจะเป็นพื้นที่โล่งๆสำหรับให้ฮอลงจอด ก่อนที่พวกเขาจะตรวจสอบพื้นที่แล้วก็พบเข้ากับศพจำนวนสี่ศพที่อยู่บริเวณนั้น ทางทีมหมวดนุกเองจึงรีบแจ้งไปยังหน่วยให้เขาส่งเจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์ขึ้นมารับศพ พอเจ้าหน้าที่นำฮอขึ้นมาถึงพวกเขาก็ถามพวกคุณนุกนะครับว่ามีใครที่จะกลับลงไปพร้อมกับฮอไหมแต่ในตอนนั้นก็ยังไม่มีใครอยากจะกลับลงไปนะครับ เนื่องจากทีมของพวกเขารับข้อสั่งการจากผู้บังคับบัญชามาว่า พวกเขาจะต้องเคลียร์ภารกิจนี้ให้เสร็จก่อนแล้วอีกวันพวกเขาก็จะได้กลับบ้านจึงอยากจะทำภารกิจดังกล่าวให้มันจบๆไปเลย หมวดนุกเล่าว่า บนภูเขาดังกล่าวจะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์โจร คือไม่ใช่พื้นที่ของโจรนะครับแต่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากลักษณะทางภูมิศาสตร์มันเป็นหุบเขา แล้วก็เป็นช่องเขาเสียซะส่วนใหญ่ เวลาที่หอบินขึ้นมาถึงยอดเขาจะปล่อนแค่บันไดลิงลงมาแล้วคนที่อยู่พื้นล่างก็จะต้องปีนขึ้นไปเอง เวลาเคลื่อนย้ายศพก็จะใช้ศพผูกกับเปลสนามแล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยวดึงศพขึ้นไปในแนวดิ่ง แต่ทว่าในวันนั้นมันดันมีกระแสลมแรง จึงทำให้ศพที่กำลังเคลื่อนย้ายกันอยู่ตกลงมาเกี่ยวพันกับต้นไม้ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็ยิ่งทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นไปอีกเนื่องจากต้องใช้คนปีนต้นไม้ขึ้นไปจัดการกับศพศพนั้นจนทำให้การขนย้ายศพเป็นไปอย่างทุลักทุเลและเต็มไปด้วยความยากลำบาก พวกเขาขนย้ายศพเสร็จช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม ซึ่งหมวดนุกบอกว่าช่วงเวลานั้นในทางภาคใต้มันจะมืดมาก พวกเขาจึงต้องสุมกองไฟแล้วก็นอนรวมกัน โดยที่ในคืนนั้นน้องทหารที่นอนละเมอเมื่อคืนก่อนเขาก็ทานข้าวตามปกติ พอถึงช่วงที่จะเข้านอน คงอาจจะเป็นเพราะความกลัวหมวดนุกก็เลยเห็นน้องคนนั้นเข้าไปนอนข้างๆกองไฟ ซึ่งหมวดนุกเองก็เรียกน้องทหารคนนั้นว่าแม็กนะครับ เวลาประมาณสี่ทุ่ม หมวดนุกและพี่ทหารก็เดินตรวจบริเวณรอบๆเพื่อความปลอดภัย พอกลับมาถึงก็เห็นทหารจำนวนหนึ่งไปยืนมุงดูอะไรสักอย่างอยู่ข้างๆกองไฟ พอเข้าไปใกล้ๆก็มีทหารคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพี่พี่รีบมาดูไอ้แม็กหน่อยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วซึ่งอาการที่เห็นก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับคือปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นเอาน้ำราดก็ไม่ตื่นพี่ทหารพรานก็เลยบอกว่าสงสัยท่าจะไม่ดีแล้วล่ะ นี่มันครั้งที่สองแล้วแสดงว่ามันจะต้องไปทำอะไรเกินเลยจนเขาตามมาแน่ๆแต่แล้วทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าแม็กมันมีอาการชักเกร็ง จนทำให้ร่างของมันขยับไปใกล้กับกองไฟและติดไฟในที่สุด และด้วยความที่ไฟมันถูกจุดขึ้นมาจากน้ำมันก๊าซเวลาที่ไฟมันติดจึงทำให้ไม่ได้ดับได้ง่ายๆจนทหารที่เหลือก็ต้องช่วยกันเตะๆตบๆและใช้ดินมากลบให้ไฟมันดับ ก่อนที่จะช่วยกันปลุกให้เจ้าแม็กตื่น จนในที่สุดเจ้าแม็กมันก็รู้สึกตัวแล้วก็ร้องออกมาด้วยความปวดแสบปวดร้อน วินาทีนั้นพวกเขารู้ดีว่าช่วงเวลาดังกล่าว พวกเขาไม่สามารถขอความช่วยเหลือโดยให้ห่อขึ้นมารับได้ เนื่องจากในช่วงเวลานั้นมันเป็นตอนกลางคืนพวกเขาจึงจำเป็นต้องปฐมพยาบาลกันเบื้องต้นก่อน มีหนำซ้ำอยู่ดีๆฝนมันก็ตกลงมาอย่างหนักจนทำให้ทุกๆอย่างมันดูยากลำบากไปหมด เวลาล่วงเข้าสู่ช่วงประมาณตีสองพี่ทหารพรานก็ได้ผสมยาจากสมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็นำมาโปะบริเวณแผลเจ้าแม็ก และหลังจากนั้นไม่นานเจ้าแม็กมันก็หลับไปอีกครั้ง ท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน สายตาหลายสิบคู่ของกลุ่มทหารก็เหลือบไปเห็นวัตถุปริศนาบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับดวงไฟสีเขียวๆค่อยๆลอยขึ้นมาจากความมืดของแนวป่า แล้วทันใดนั้นเองพี่ทหารพรานก็รีบพูดขึ้นมาทันทีว่า ห้ามทักมันนะเพราะว่ามันเป็นตัวชิน ซึ่งไอ้คำว่าชินที่ว่าเนี่ยตามข้อมูลที่ผมไปสืบค้นมามันจะเป็นผีชนิดหนึ่ง ซึ่งจะเป็นผีเจ้าที่หรือผีบรรพบุรุษและมักจะมีรูปร่างเป็นดวงไฟ ในตอนนั้นพี่ทหารพรานแกก็สวดคาถาบางอย่างออกมาเป็นภาษายาวีนะครับ แล้วดวงไฟประหลาดนั่นก็ค่อยๆเลือนหายไปตามแนวป่า ก่อนที่พี่แกจะพูดขึ้นประมาณว่าไอ้น้องคนนี้มันไม่เชื่อกูมันยังกินข้าวเหลือแล้วก็ไปฉี่ใส่กระทงอีกเหมือนเดิม ทีนี้เขาไม่ยอมแล้วนะเขาจะเอามันไปให้ได้ ตามจริงมันก็ยังไม่ถึงคราวตายหรอกแต่นี่มันรนหาที่ตายเอง หลังจากที่พี่แกพูดจบหมวดนุกก็ถามหาวิธีที่จะช่วยเจ้าแม็กมันนะครับเพราะว่าหลังจากที่พวกเขาทำภารกิจเสร็จพวกเขาก็จะได้กลับบ้านกันอยู่แล้วแต่พี่ทหารพรานก็บอกว่าช่วยไม่ได้เขาไม่ยอมเขาจะเอามันไปให้ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นหมวดนุกก็โวยวายขึ้นมาแล้วเขาก็พูดขึ้นมาด้วยความหงุดหงิดประมาณว่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็แบกมันลงไปหาหมอคืนนี้เลยแล้วกัน และหลังจากที่พูดจบ หมวดนุกกับทหารที่เหลือ ก็ช่วยกันแบกเจ้าแม็กลงไปจากยอดเขาในคืนนั้นทันที โดยมีพี่ทหารพรานคอยเป็นคนนำทางให้ ซึ่งช่วงที่เดินลงมาจากเขา อยู่ดีๆมันก็มีลมพัดแรงมากจนทำให้พวกเขาต้องพากันใช้ต้นไม้เป็นที่ยึดเกาะเพื่อป้องกันไม่ให้ลื่นไถลตกเขาและถ้าหากว่าพวกเขายังฝืนเดินทางกันลงไปต่อคงมีหวังได้ตายกันหมดทีมแน่ๆสรุปแล้วในคืนนั้นทั้งหมดจึงตัดสินใจพักแรมกันในระหว่างทางที่เดินลงมา เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็ตื่นมาพร้อมกับข่าวร้ายเมื่อพี่ทหารพลานบอกให้ทุกคนไปดูน้องที่ถูกไฟลวกเมื่อคืน แล้วพวกเขาก็ได้พบกับร่างไร้ลมหายใจของเจ้าแม็ก และจากที่เห็นหมวดนุกก็คาดว่าแม็กมันไม่ได้เสียชีวิตเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ซึ่งทหารทุกนายก็ประหลาดใจกับการเสียชีวิตของแม็กไปตามๆกันนะครับ ทุกคนพากันหามร่างเจ้าแม็กและเดินมุ่งหน้าต่อมาจนถึงช่วงประมาณครึ่งเขา ซึ่งระยะทางที่เหลือมันจะต้องเดินกันอีกเป็นครึ่งวันเลยก็ว่าได้ และแม้ว่าจะมีการติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่เก็บศพแล้วก็ตามแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำได้แค่มารอพวกเขาอยู่ที่ตีนเขาเท่านั้น หลังจากที่เดินกันมาได้สักพัก ทหารทุกนายก็มาหยุดพักกันตรงจุดค้างแรมในคืนแรกและเมื่อพี่ทหารพลานเดินไปดูยังจุดที่เจ้าแม็กมันทิ้งห่อข้าวเอาไว้เมื่อคืนก่อน แล้วทันใดนั้นพี่แกก็ชี้นิ้วไปที่ต้นไม้ ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นมาเป็นภาษายาวีประมาณว่าคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกคุณจะมาพรากทุกชีวิตไปผมไม่ยอมถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องไปผุดไปเกิดเหมือนกัน คุณต้องอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ถ้าคุณอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ผมจะตัดมันทิ้ง และพอสิ้นประโยคของพี่ทหารพลานแกก็ใช้น้ำมันกลาดราดเข้าที่ต้นไม้ดังกล่าวแล้วก็ทำการจุดไฟเผาในทันที พร้อมกับใช้เท้าเตะกระทงห่อข้าวจนคว่ำหลังจากนั้นพี่แกก็ใช้ไม้กรีดลงบนพื้นดินรอบต้นไม้แล้วใช้น้ำมันว่านหยดลงไปใส่พื้นดิน ก่อนที่จะหันมาสั่งทหารทุกนาย ว่าคืนนี้ห้ามมาบริเวณนี้เด็ดขาดผมเตือนพวกคุณแล้วพวกคุณน่าจะรู้กันนะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง คืนนั้นทหารทุกนายก็ผูกเปลแล้วก็เข้านอนกันนะครับจนกระทั่งเวลาประมาณตีสามหมวดนุกก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้มันลั่น แล้วก็มีเสียงคนลากกิ่งไม้มาหยุดอยู่ตรงต้นไม้ที่ถูกเผาแต่ในจังหวะที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับต่อ จู่ๆมันก็มีเสียงของใครสักคนพูดขึ้นมาว่า มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม ศพเดียวมึงไม่พอหรอ ประโยคดังกล่าวทำให้หมวดนุกถึงกับสะดุ้งและตื่นขึ้นมา แต่ในตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะครับ ว่าเสียงที่ได้ยินมันคือเสียงจากในความฝันหรือว่าเป็นเสียงที่ดังแว่วออกมาจริงๆก่อนที่หมวดนุกจะนำเรื่องนี้ไปเล่าให้พี่ทหารพลานฟังซึ่งพี่แกก็เกรงว่าเรื่องที่หมวดนุกเล่ามามันจะทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาอีกในตอนนั้นจึงมีการเรียกเช็คยอดทหารทุกนาย แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆครับ เมื่อปรากฏว่าในตอนนั้นมีทหารหายไปสองนาย พอเห็นแบบนั้นหมวดนุกก็ออกปากอาสาว่าเขาจะออกไปตามหาเองนะครับแต่พี่ทหารพลานก็ห้ามขึ้นมาประมาณว่าหยุดเลยคุณรู้เหรอว่าพวกเขาเดินไปทางไหนยิ่งออกไปก็ยิ่งจะหลงยืนรออยู่เฉยๆตรงนี้นี่แหละ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าทันทีที่พี่ทหารพลานเดินไปยังต้นไม้ที่ถูกเผา พี่เขาก็พบทหารสองนาย มาผูกคอตายบนกิ่งไม้ที่โดนเผา โดยใช้เข็มขัดของตัวเองแทนเชือกและนอกจากนี้ยังพบว่ามีรอยมือบีบที่ข้อเท้าของพวกเขาทั้งคู่อีกด้วย วินาทีนั้นหมวดนุกยอมรับเลยว่าเขาไม่ไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ เขาจึงพูดกับพี่ทหารพรานออกไปว่า พวกเราแค่มาเก็บศพมาดูศพแต่ทำไมเราถึงมาเพิ่มศพ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะมันคืออะไรกันแน่พี่ ซึ่งพี่ทหารพรานเขาก็บอกแค่ว่า เขาไม่ยอมขนาดพระเขายังไม่กลัวเลยเพราะเขาเป็นคนอิสลามเราไม่กลัวเขาเขาก็ไม่กลัวเราเหมือนกันก่อนที่จะย้ำกับหมวดนุกอีกครั้งว่าผมเตือนพวกคุณแล้วถ้าวันนั้นน้องเขาไม่เอาข้าวไปทิ้งไม่ไปยืนปัสสาวะใส่ห่อข้าว มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาไหม หมวดนุกออกปากถามพี่ทหารพรานว่าจะเอายังไงกันต่อพี่แกก็เลยบอกว่าพระที่ดีที่สุดก็คือแม่ หลังจากนั้นก็เอื้อมมือไปแกะชายผ้าถุงของแม่ที่แกมัดเอาไว้ที่หัวไหล่ พร้อมกับบอกให้ทหารทุกนายนำชายผ้าถุงของแม่ที่ติดตัวมาด้วยเอามามัดรวมกันแล้วก็นำไปผูกไว้รอบต้นไม้พิศวงต้นนั้นและได้แต่ภาวนาให้สถานการณ์ในตอนนั้นมันดีขึ้นมา เวลาประมาณสี่ทุ่ม จู่ๆน้องทหารคนหนึ่งที่นั่งหลับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยท่าทีที่ตกใจ พร้อมกับเล่าให้ทุกคนฟังว่าเพื่อนคนที่ผูกคอตายมาเข้าฝันมันบอกว่ามีคนมาลากพวกมันไปจากที่นอนและเอาพวกมันไปแขวนคอไว้ที่ต้นไม้แถมยังดึงขาพวกมันเอาไว้อีกด้วย และถ้าทุกคนยังอยู่ที่นี่ต่อเขาจะตามมาเอาชีวิตทีละคนและจะตามจนกว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะเกิดขึ้นมาเหมือนเดิม โชคดีที่หลังจากนั้นการเดินทางทั้งหมดมันก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ หลังจากที่พวกเขากลับมาถึงหน่วย หมวดนุกก็ตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้บังคับบัญชาฟัง แต่ในตอนนั้นผู้บังคับบัญชากลับมองว่าหมวดนุกเพ้อเจ้อและไม่เชื่อเรื่องราวที่พวกหมวดนุกไปประสบพบเจอมา จนสุดท้ายหมวดนุกและทหารทั้งหมดที่ไปด้วยกันในครั้งนั้นก็โดนลงโทษโดยการถูกจับขังเป็นเวลาเจ็ดวัน พอการลงโทษได้เสร็จสิ้นไปพวกหมวดนุกก็เลยไปหาพี่ทหารพราน ซึ่งพี่แกก็พาทุกคนไปวัดวัดหนึ่งนะครับและเมื่อเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดบนเขาให้หลวงพ่อท่านฟัง หลวงพ่อก็รีบบอกให้พวกเขาถอดเสื้อผ้าแล้วไปอาบน้ำมนต์และทำพิธีกรรมทางศาสนาให้ ซึ่งขณะที่หลวงพ่อท่านนั่งสวดอยู่นั้นท่านก็เอ่ยขึ้นมาประมาณว่า หนีไม่พ้นหรอกเขาก่อพวกโยมไปเกิดเขาจับผ้าไปด้วยเขาไม่กลัวพระ เขาแค้นมากที่ไปเผาต้นไม้ของเขาไปปัสสาวะใส่ที่ของเขาก่อนที่หลวงพ่อท่านจะแนะนำให้พวกคุณนกไปที่สุเรา แต่ทว่าตอนนั้นสุเรากลับไม่มีคนอยู่เลยสักคน ทั้งหมดจึงลองพากันไปดูที่กูโบ ซึ่งมันจะเป็นสุสานของคนอิสลามนะครับพอไปถึงก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเขาวันนั้นให้โตอิหม่ามซึ่งเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของอิสลามฟัง และหลังจากที่เล่าจบ โตอิหม่ามก็พาพวกเขาเดินไปที่หลุมศพหลุมหนึ่ง แล้วพูดขึ้นว่าผู้หญิงคนนี้ถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบพาขึ้นไปข่มขืนบนภูเขาแล้วก็แขวนคอเธอไว้ที่ต้นไม้ต้นนั้นก่อนที่โต๊ะอิหม่ามจะพาให้พวกคุณนุกทุกคนไปขอขมาที่หน้าหลุมศพดังกล่าว ในตอนนั้นโต๊ะอิหม่ามบอกทุกคนประมาณว่า เขาไม่ยอมเขาตามพวกคุณมา เขาแค้นพวกคุณมาก คนตายเขาก็มีวิบากกรรมของเขาอยู่แล้วพอไปเผาต้นไม้ของเขาเขาก็ไม่มีที่อยู่เพราะเขาต้องมาแขวนคอซ้ำไปซ้ำมาอยู่จุดนั้นทุกวันจนกว่าจะถึงอายุไข พอเป็นแบบนี้เขาก็เลยเอาความแค้นทั้งหมดมาลงที่พวกคุณแทน พอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็พากันขวัญเสียนะครับ หมวดนุกจึงตัดสินใจบอกกับโต๊ะอิหม่ามประมาณว่าถ้าเป็นแบบนี้พวกผมก็ทำงานกันไม่ได้หรอกทำบุญให้เขาแทนได้ไหมครับแล้วให้เขาอโหสิกรรมให้พวกผมทีซึ่งวิธีแก้วิธีเดียวที่โต๊ะอิหม่ามบอกกับพวกคุณนุกก็คือ พวกเขาจะต้องเข้าร่วมศาสนาอิสลาม แต่หมวดนุกกับทหารที่มาด้วยกันก็บอกว่าไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าพวกเขานับถือศาสนาพุทธโต๊ะอิหม่ามจึงบอกกับพวกเขาประมาณว่า ถ้าพวกคุณไม่เข้าพวกคุณยอมตายอีกคนไหมล่ะเขาจะได้ไปเกิด ในตอนนั้นหมวดนุกยอมรับเลยว่าเขาจนปัญญาจริงๆ ก่อนที่พี่ทหารพลานเขาจะชวนให้ทุกคนกลับ และในระหว่างเดินทางกลับพวกเขาก็ไปบังเอิญเจอเข้ากับลุงชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ทักพวกเขาว่าไปไหนกันมาทำไมมีผู้หญิงมาด้วย พอเห็นแบบนั้นหมวดนุกก็ตกใจนะครับจึงถามลุงแกไปว่าเห็นด้วยเหรอแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ลุงคนนั้นฟังคร่าวๆลุงแกก็เลยรับปากว่าจะช่วยพวกหมวดนุกแต่ลุงแกขอเวลาคืนหนึ่ง เช้าวันต่อมาทุกคนก็มานัดพบกันที่ค่าย พอหมวดนุกเข้าไปขออนุญาตผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็บอกกับเขาแค่ว่าเรื่องของมึงไร้สาระซึ่งตอนนั้นผู้บังคับบัญชาหมวดนุกก็อนุญาตให้ทหารติดตามมาด้วยแค่แปดนายเองนะครับ พอเดินทางไปถึงตีนเขา ลุงแกก็เอาเหล้าขาวกับข้าวหมกไก่ที่นำมาด้วย วางไว้ที่พื้นแล้วก็ก้มกราบก่อนที่จะเดินนำทางพวกหมวดนุกขึ้นไปบนป่า แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าทันใดนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ป่าแตกขึ้นมา คือจู่ๆพวกนกมันก็บินกันว่อนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ป่ามันเงียบสงบมากๆและหลังจากที่พวกหมวดนุกเดินตามลุงแกขึ้นไปเรื่อยๆ จนเวลาประมาณหกโมงเย็นทุกคนก็เดินมาถึงต้นไม้ต้นนั้นแล้วลุงแกก็นำเอาเหล้า เครื่องสำอาง มะพร้าวแล้วก็ชุดมาลายูของผู้หญิงไปวางไว้ที่ต้นไม้ดังกล่าวก่อนที่จะบอกให้พวกหมวดนุกไปถอนเอาหญ้ามาทั้งรากโดยห้ามใช้จอบขุดหรือใช้ไม้ขุด ด้วยความสงสัยหมวดนุกก็ถามลุงแกไปนะครับว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเขาจะไม่มายุ่งกับพวกผมแล้วใช่ไหมซึ่งลุงแกก็บอกแค่ว่าเขาจะสวดเพื่อให้ดวงวิญญาณดวงนี้หลุดพ้นจากต้นไม้แล้วให้ไปอยู่ต้นไม้อีกต้นที่เราปลูกให้เขา แล้วก็ตั้งศาลเอาไว้พร้อมกับใช้กระสอบทรายมากั้นเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าไปยุ่งบริเวณนั้นเด็ดขาด เหตุการณ์ในวันนั้นผ่านพ้นไป และพวกหมวดนุกทุกคนก็ทำตามที่ลุงคนนั้นบอก จนกระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน ก็มีทหารเล่าให้ฟังประมาณว่า เขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ในความฝันผู้หญิงคนนั้นพูดกับเขา ว่าถ้าบอกเขาตั้งแต่แรกก็คงจะไม่มีใครต้องตายหรอก แค่ขออนุญาตเขาก่อนทำธุระส่วนตัวก็ยังดี แต่ก็ยังว่านั่นแหละครับ ตามสัญชาตญาณของคนเรา เวลาที่ปัสสาวะเสร็จก็คงจะหันหลังกลับโดยไม่ได้สนใจอะไร และสรุปแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ส่งผลให้ทหารในทีมกว่า ยี่สิบเอ็ด คน ต้องสังเวยชีวิตไปถึง สาม คน และรอดชีวิตกลับมาเพียง สิบแปด คน ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวดังกล่าวแล้ว ก็บอกได้เลยนะครับ ว่าคิดไม่ออกจริงๆ ถ้าเจ้าของเรื่องไม่ไปบังเอิญเจอกับลุงคนนั้น แล้วถ้าหากว่าลุงคนนั้นไม่ได้ช่วยพวกเขาเอาไว้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า เอาเป็นว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสเดินทางเข้าไปในป่าแล้วก็ อย่างน้อยๆก็ควรที่จะเคารพกฎของป่า ตามความเชื่อและประเพณีที่ดีงามของคนในท้องถิ่นนั้นๆด้วยนะครับ เพราะบางทีแล้วสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัสอะไร แล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ชมล่ะครับ เคยมีประสบการณ์หลอนๆในป่ากันบ้างไหมครับ สามารถแชร์ประสบการณ์หลอนๆของท่านเอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ